ขอโทษทีเถอะ เราก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน
ตาย
แต่ขออนุญาต ไม่ก้ม ไม่นั่ง
แล้วแต่
เราให้นามว่าแต่ละแม่ฟ้าสุมา เป็นวีรสตรี เป็นประมุขปกครองแผ่นดินตองอู และเราก็เป็นเมียของเจ้าพี่อรคยาเช่นกัน
พูดให้ฟังชัดๆสั้นๆง่ายๆได้ใจความเมียหนึ่งฉันยังไม่สนใจเลยแล้วเมียสามเมียสี่ฉันจะสนใจทำไมใส่หัวมันไหมคะ
ฟ้าหญิงเพคะ อีเนี่ยคุยดีๆไม่ได้แล้วเพคะ
ใจเย็นๆก่อน ใจเย็นๆก่อน
อย่าเพิ่งมีเรื่องนะ
โอ้เพิ่งมาใหม่เนี่ยอีนี่
ไม่ใช่คน
ใจเย็น
ใจเย็นด้วย
ในเมื่อตอนนี้
ๆไม่ยอมคนด้วยเนาะ
เขาคุยภาษาคนกับเราไม่รู้เรื่อง
ต้องทำยังไงล่ะเพคะ
เราก็ไม่ต้องไปคุยกับเขาเพราะจริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องอยากจะเจอก็คืออลองพยา
เพคะ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เจอไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
วันไหนก็ไม่ได้
แหม
ถ้าหากว่า
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงหมดยังไม่ถึงหมดทุกอย่าง
พระพี่นาง
มึงน่าหมั่นไส้
ถ้าเขาไม่ให้เจอเราก็กลับกันไปก่อนก็ได้นะเพคะวันหลังจึงมาใหม่
ถ้าอย่างนั้น
ยอมทำไมเนี่ย
กลับ
ใจเย็นๆเรากลับกันก่อนก็ได้และเดี๋ยวพี่
กลับก่อนก็ได้
เออ
จะตามท่านพี่อลองพยามาเจอเธอสองคน
ก็ได้เพคะผมฉันฝากด้วยนะเพคะ
ถ้างั้นถ้าอย่างนั้นเราก็เราแยกทางกันตรงนี้ถ้าฉันนัดท่านพี่อลองพยาได้เมื่อไหร่เราค่อยมาเจอกันแล้วกันนะ
โชคดีนะจ๊ะแม่ดอกส้มสีทอง
ปากดีเหลือเกินนะ
ฟ้าหญิงผมฉันยอมไม่ได้
ถึงเวลาเมียหลวงเอ้ยทวงศรัทธาทวงสามีกลับมาจากมนต์ดำ
มนต์ดำนั้นสิดี
ทำไม
มึงยังไม่ถึงทางเลยไม่ไปไหน
ร้อง
มนต์ดำนั้นสิดี
มันน่าไหม
เออเออเออมันชอบผัวฉันทำการบ้านเออเออเออ
อย่ามาทำปากดี
มากินข้าว
เอ้ยอีปากยื อย่ามายืนทำลิ้นยาว สาวใจกิน
ปากดีนะดู ฮ่าฮ่าอีหนู
เฮ้ย อะไร
ร้องมาเร็วเร็ว
อะไรอ่ะเขาว่า
ให้แม่ครับ
เขาว่า
แม่ปากดีนะดู ฮ่าฮ่าอีหนู อย่ามาเป็น คิดฟาด ขาดครับ อยากจะจับมีดแทง เสียให้ถึง อยากจะตบ อยากจะดึง ให้ถึงคาน ถ้าจะแทงขอทีที เออเออขอนานาน จะมีดยาวมีดสั้น
ไม่กลัวเลยอ่ะไม่กลัวเลย ใจเย็นๆก่อน
ไม่ทำแล้ว
ใจเย็นๆจะมีเรื่องไหมเนี่ยมีเรื่องหรือเปล่าอย่าอย่าไปทำเขา
ไม่ทำแล้ว
อย่าไปทำเขา อย่าไปทำเขา อย่าไปทำเขาเพคะ อ๋อ อย่าไปทำเขา อย่าไปทำเขาพอได้แล้วเพคะพระพี่นาง พอได้แล้วพอได้แล้ว พอได้แล้วพอได้แล้วพอพอได้แล้วพอได้แล้ว พอเถอะเพคะ
ว้าว
พอ